การรักตัวเองคืออะไร เราต้องการความสมดุลเพื่อให้เกิดความรู้สึกสงบสุข เช่น ความสมดุลระหว่างการงานและการเล่นสนุก ระหว่างการทำบางอย่างและการนิ่งอดทน ระหว่างการจับจ่ายและการประหยัด ระหว่างเสียงหัวเราะและความเคร่งขรึม ระหว่างการจากไปและการคงอยู่ ถ้าไม่อาจสร้างสมดุลได้ในทุกด้านของชีวิต คุณจะรู้สึกเหนื่อยและเกิดอารมณ์ไม่น่าพึงพอใจมากมาย อย่างเช่นความรู้สึกผิด ผมขอยกตัวอย่างเรื่องการสมดุลระหว่างการลงมือทำและการนิ่งอดทน หากคุณเป็นหัวหน้าโปรเจกต์ซึ่งเป็นการบ้านปีสุดท้ายของมหาวิทยาลัย แล้วจับได้ว่าลูกทีมคนหนึ่งที่ชอบมัวแต่เล่นโซเชียลมีเดียโดยไม่มาช่วยทีม คุณอาจปล่อยผ่านไป แต่ถ้าเขาทำหลายครั้งหลายหน อีกทั้งผลงานแย่ลง คุณอาจจะเตือนเขาว่าถ้ายังทำแบบนี้อีก ก็จำเป็นต้องรายงานอาจารย์เจ้าของวิชา แล้วถ้าเขายังเมินคุณและทำแบบเดิมอีก คุณจะรู้สึกผิดไหม ถ้าจะทำอะไรบางอย่างต่อไป ถ้าคุณเป็นคนอ่อนโยนและเห็นอกเห็นใจคนอื่น ก็อาจกลัวว่าการกระทำเช่นนี้จะทำร้ายความรู้สึกและทำให้อีกฝ่ายต้องลำบาก การรายงานอาจารย์เจ้าของวิชาอาจทำให้เขาต้องเจอผลกระทบร้ายแรง ทั้งเกรดรวมในตอนท้าย และยังอาจส่งผลกระทบต่ออนาคตด้วย อย่างไรก็ตาม อีกฝ่ายก็ไม่เคารพและเมินคำเตือนของคุณ จึงอาจรู้สึกว่าเขามองข้ามน้ำใจของคุณ แถมยังห่วงอีกว่าสมาชิกทำโปรเจกต์คนอื่นจะผิดหวัง เพราะมองว่าการผ่อนปรนของคุณเป็นการเล่นพรรคเล่นพวก ในกรณีนี้ถ้าคุณจิตใจดีซื่อตรงและทำตามกฎ ก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด ถ้าจะลงมือทำอะไรบางอย่าง หัวหน้าโปรเจกต์อย่างคุณพยายามที่สุดแล้วแต่โชคร้ายที่เพื่อนไม่ให้ความร่วมมือ ถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างก็เสี่ยงที่จะสูญเสียทั้งความสงบสงบสุขภายใน ความนับถือจากสมาชิกในทีม และเกิดผลร้ายต่อเกรดรวมของคุณ การสร้างสมดุลจะช่วยให้สบายใจขึ้น และยังเลี่ยงความรู้สึกแย่ๆ อย่างความรู้สึกผิดได้ คุณแสดงให้เห็นการลงมือทำอะไรบางอย่าง และการนิ่งอดทน การเข้าใจและให้อภัย รวมถึงการหนักแน่นและตกอยู่ใต้อำนาจดังนั้น ต่อให้นักศึกษาคนนี้ไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของคุณ ก็มีโอกาสที่เขาจะยังนับถือคุณ เรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับการรักตัวเองงั้นหรือ คนมักเข้าใจคำว่ารักตัวเองผิด การรักตัวเองสนับสนุนการยอมรับ แต่หลายคนกลับใช้เป็นข้ออ้างที่จะไม่เผชิญความท้าทาย จริงๆ แล้วการรักตัวเองมีองค์ประกอบสองอย่างที่ต้องสมดุลกัน หากปรารถนาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข องค์ประกอบแรกส่งเสริมการรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยเน้นไปที่กรอบความคิด ข้อเท็จจริงก็คือ คุณจะไม่รักตัวเองมากขึ้นหรอก ถ้าพยายามลดหรือเพิ่มน้ำหนัก หรือทำศัลยกรรมพลาสติกเป็นต้น อาจรู้สึกมั่นใจขึ้น แต่การรักตัวเองที่แท้จริงคือ การพอใจในจุดที่อยู่ และในสิ่งที่เป็น ไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์อย่างที่มุ่งหวัง องค์ประกอบที่สอง ส่งเสริมการเติบโต โดยเน้นไปที่การลงมือทำ การพัฒนาตัวเองก็เป็นการแสดงความรักตัวเอง เพราะนั่นหมายความว่าคุณตระหนักว่าตัวเองสมควรได้สิ่งที่ดีกว่าการอยู่ในระดับปานกลาง เวลาพูดถึงการรักตัวเอง ขอให้คิดว่าการรักผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไขเป็นอย่างไร เช่น คู่รักของคุณอาจมีนิสัยที่น่ารำคาญ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณรักเขาน้อยลง คุณยอมรับสิ่งที่เขาเป็น บางครั้งก็ยังเรียนรู้จากข้อด้อยของเขาด้วย คุณยังปรารถนาในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา ดังนั้นหากนิสัยบางอย่างส่งผลกระทบต่อสุขภาพอีกฝ่าย คุณก็จะสนับสนุนให้เขาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี นี่แสดงถึงความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขที่มีต่อเขา คุณไม่ได้ตัดสินอีกฝ่ายอย่างโหดร้าย แต่อยากให้เขาเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพื่อตัวของเขาเอง การรักตัวเองคือการทำเรื่องเหล่านี้กับตัวเอง โดยยึดถือผลประโยชน์สูงสุดของตัวคุณเองเป็นที่ตั้ง การรักตัวเองที่แท้จริงจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน พิธีกรรมทางจิตวิญญาณ หรือวิธีปฏิสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ส่วนตัว และแน่นอนว่าแง่มุมสำคัญของการรักตัวเองก็คือ การยอมรับ หรือก็คือการพอใจในสิ่งที่คุณเป็น การรักตัวเองจึงเป็นการเป็นตัวของตัวเอง และการปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ความเข้าใจเรื่องการรักตัวเองช่วยให้เราเจอสมดุลระหว่างกรอบความคิด การกระทำ หากไม่มีความสมดุล เราก็มักพลาดท่าล้ม และรู้สึกไร้หนทาง พอรักตัวเองเป็นชีวิตจึงจะเริ่มรักคุณตอบ ความสมดุลระหว่างกรอบความคิดกับการกระทำช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เราจะลงรายละเอียดกันในอีก สองสาม บทต่อไป